สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านวันนี้กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับวันนี้วันที่ สิบสาม ธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับวันนี้ผมมีข่าวหลายประเด็นนะครับจะมารายงานให้พี่น้องทุกท่าน ได้รับฟังกันนะครับวันนี้สถานการณ์การสู้รบในประเทศพม่านะครับก็ยังมีการปะทะกันอย่างต่อเนื่อง หลายพื้นที่หลายเมืองนะครับ เรามาดูสถานการณ์การสู้รบในพื้นที่รัฐฉานภาคเหนือกันต่อนะครับวันนี้ทางกองทัพเหนือลมปลอง ที เอ็น แอล เอ กองทัพโกก้างนะครับกองทัพพันธมิตรฉานเหนือนะครับวันนี้สามกองกำลัง วันนี้นะครับทางกองทัพพันธมิตรฉานเหนือนะครับได้เข้าโจมตีเข้ายึดฐานทัพของทัพพม่าอย่างต่อเนื่องนะครับสามจังหวัดในพื้นที่รัฐฉาน จังหวัดที่หนึ่งนะครับจังหวัดน้ำคำนะครับจังหวัดที่สองนะครับจังหวัดล่าเซลนะครับจังหวัดที่สาม จังหวัดหมู่เจนะครับพี่น้องครับวันนี้ทางกองทัพพันธมิตรชาเนอนะครับได้มีการกวาดล้างอย่างหนักเข้าโจมตีฐานทัพของทัพพม่าอย่างต่อเนื่อง เมื่อช่วงเช้าของวันนี้นะครับทางกองทัพแนวร่วมประลอง ที เอ็น แอล เอ นะครับได้เข้าโจมตีฐานทัพของทัพพม่านะครับเมื่อช่วงเช้าของวันนี้เมื่อเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที กองทัพแนวร่วมประลอง ที เอ็น แอล เอ นะครับและกองทัพพันธมิตรชาเนอนะครับกำลังพลหนึ่งร้อยสี่สิบนาย กองทัพพันธมิตรชาเนอนะครับได้เข้ามาปิดล้อมโจมตีอย่างหนักนะครับฐานทัพของทัพพม่านะครับที่ตั้งอยู่ในพื้นที่เมืองน้ำคำฐานพม่าคารยาที่สามสองสี่นะครับที่ตั้งอยู่ในพื้นที่เมืองน้ำคำนะครับมีกำลังพลห้าสิบกว่านาย ถูกกองทัพพันธมิตรชาเนอนะครับกำลังพลหนึ่งร้อยสี่สิบนายนะครับได้เข้ามาปิดล้อมโจมตีอย่างหนักทุกทิศทุกทาง กองทัพพันธมิตรชาเนอนะครับนำโดยกองทัพแนวร่มประลอง ที เอ็น แอล เอ นะครับกองทัพโกก้างกองทัพอารากันเอเอนะครับได้ยิงปืนกล อาร์ พี จี ปืนใหญ่นะครับอาวุธประจำกายอีกหลายชนิดนะครับได้เข้ามาปิดล้อมโจมตีอย่างหนัก ฐานทัพของทัพพม่านะครับที่ตั้งอยู่ในพื้นที่เมืองน้ำคำกองทัพแนวร่มประลอง ที เอ็น แอล เอ นะครับกำลังพลมากกว่านะครับได้เข้ามาปิดล้อมโจมตีอย่างหนักนะครับท่านพม่าสู้ไม่ไหวนะครับมีกำลังพลน้อยกว่า ในเวลาต่อมานะครับหลังจากที่มีการปะทะกันอย่างหนักนะครับในพื้นที่เมืองน้ำคำนะครับท่านพม่าได้ขอกำลังสนับสนุนในพื้นที่เมืองน้ำคำนะครับท่านพม่าได้ส่งเฮลิคอปเตอร์สองลำนะครับได้เข้ามาทิ้งระเบิดอย่างหนักนะครับในพื้นที่ฐานของทัพพม่านะครับคามายาที่สามสองสี่นะครับที่ตั้งอยู่ในพื้นที่เมืองน้ำคำกองทัพพม่านะครับได้ใช้เฮลิคอปเตอร์เข้ามาโจมตีทางอากาศนะครับท่านพม่าก็เลยยิงโจมตีด้วยปืนใหญ่นะครับปืนคอหนึ่งร้อยยี่สิบปืนคอแปดสิบเอ็ดและแปดสิบสองนะครับส่งผลให้กองทัพแนวร่วมประลอง ที เอ็น แอล เอ และกองทัพพันธมิตรฉานเหนือนะครับก็ยังไม่สามารถเข้ามายึด ฐานทัพของทัพพม่าได้นะครับในพื้นที่เมืองน้ำคำ ทัพพม่านะครับได้ใช้เฮลิคอปเตอร์สองลำนะครับเข้ามาทิ้งระเบิดอย่างหนักนะครับส่งผลให้บ้านเรือนของพี่น้องชาวบ้าน กองทัพพม่านะครับได้ใช้เฮลิคอปเตอร์สองลำเข้ามาโจมตีอย่างหนักนะครับส่งผลให้บ้านเรือนของพี่น้องชาวบ้านนะครับที่อยู่ติดกับ ค่ายของทหารพม่านะครับที่ตั้งอยู่ในพื้นที่นะครับส่งผลให้บ้านเรือนของพี่น้องชาวบ้านได้รับความเสียหายสิบกว่าหลังนะครับบ้านเรือนของพี่น้องชาวบ้านพังยับเยินนะครับหลังจากที่ทหารพม่า ได้ใช้เฮลิคอปเตอร์เข้ามายิงสกัดกองทัพแนวร่วมประลอง ที เอ็น แอล เอ นะครับทหารพม่านั้นไม่ยอมเสียฐานที่มั่นนะครับทำให้มีการปะทะกันอย่างหนัก ขณะเดียวกันทางกองทัพแนวร่วมประลอง ที เอ็น แอล เอ และกองทัพพันธมิตรชาเหนือนะครับก็ไม่ยอมถอนกำลังออกจากพื้นที่แต่อย่างใดนะครับมีการปิดล้อม เส้นทาง วันนี้สถานการณ์ค่อนข้างตึงเครียดนะครับในพื้นที่เมืองน้ำคำนะครับทางกองทัพแนวร่วมประลอง ที เอ็น แอล เอ และกองทัพพันธมิตรชาเหนือนะครับมีการปิดทุกเส้นทางนะครับทหารพม่าไม่สามารถที่จะเสริมกองกำลังเข้ามาอย่างพื้นที่ได้นะครับทหารพม่าวันนี้ก็ได้ใช้เฮลิคอปเตอร์เข้ามาโจมตีทางอากาศแทนนะครับทำให้สถานการณ์ค่อนข้างตึงเครียดนะครับในพื้นที่เมืองน้ำคำนะครับหลังจากที่มีการปะทะกันอย่างหนัก การปะทะกันวันนี้นะครับในพื้นที่เมืองน้ำคำนะครับตัวเลขผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตนั้นยังไม่ทราบที่แน่ชัดนะครับเนื่องจากสถานการณ์การสู้รบในพื้นที่นะครับวันนี้ก็ยังคงมีความวุ่นวายอยู่ พี่น้องประชาชนนะครับประมาณสองร้อยกว่าคนนะครับต้องหนีเอาชีวิตรอดออกจากฐานทัพไปนะครับหลังจากที่ทหารพม่าได้ใช้เฮลิคอปเตอร์เข้ามาทิ้งระเบิดอย่างหนักนะครับบ้านเรือนของพี่น้องชาวบ้านนะครับได้รับความเสียหายสิบกว่าหลังนะครับพี่น้องประชาชน ต้องหนีออกจากหมู่บ้านนะครับไปอยู่อย่างพื้นที่ปลอดภัย วันนี้นะครับพี่น้องประชาชนนะครับก็ตกเป็นเหยื่อของกองทัพพม่าและกองทัพแนวร่วมประลอง ที เอ็น แอล เอ นะครับต้องหนีเอาชีวิตรอด ออกจากพื้นที่นะครับไปอยู่อย่างพื้นที่ปลอดภัยนะครับพี่น้องชาวบ้าน วันนี้นะครับน่าสงสารพี่น้องชาวบ้านนะครับที่อยู่ในพื้นที่รัฐฉานภาคเหนือนะครับวันนี้ก็ไม่รู้จะหนีไปทางไหนแล้วนะครับนอกจากมีการปะทะกันทุกพื้นที่ วันนี้นะครับมีรายงานข่าวว่าทางกองทัพแนวร่วมประลอง ที เอ็น แอล เอ และกองทัพพันธมิตรชาเหนือนะครับกำลังพล ประมาณห้าร้อยนายนะครับก็ได้ปิดล้อมเมืองน้ำคำเอาไว้นะครับ อีกไม่ช้าไม่นานนะครับทางกองทัพแนวร่วมประลอง ที เอ็น แอล เอ นะครับจะสามารถยึด ฐานทัพของท่านพม่านะครับที่ตั้งอยู่ในพื้นที่เมืองน้ำคำไล่นะครับถ้าท่านพม่านั้นไม่สามารถที่จะเสริมกองกำลังเข้ามาสมทบท่านพม่าที่อยู่ลานหน้าได้นะครับวันนี้ท่านพม่าเริ่มขาดแคลนเสบียงอาหารและอาหารการกินแล้วนะครับเนื่องจากมีการปะทะกันอย่างต่อเนื่อง กองทัพพันธมิตรชันเอ๋อนะครับยังมีการปิดเส้นทางทุกเส้นทางนะครับท่านพม่านั้นก็ยังไม่สามารถที่จะเสริมกองกำลังเข้ามาทางภาคพื้นดินได้นะครับไล่แต่โจมตีทางอากาศแทนนะครับนี้ก็เป็นสถานการณ์ล่าสุดนะครับในพื้นที่เมืองน้ำคำรัฐฉานภาคเหนือครับ นะครับเรามาดูข่าวที่สองกันต่อนะครับมาดูสถานการณ์การสู้รบในพื้นที่รัฐยะไข่นะครับรัฐยะไข่อยู่ทางภาคตะวันตกของประเทศพม่านะครับวันนี้ กองทัพอารากันเอเอนะครับก็เป็นอีกกองกำลังหนึ่งนะครับซึ่งเป็นกองทัพพันธมิตรชานเหนือเช่นกันนะครับวันนี้ก็ไปช่วยรบอยู่ทางพื้นที่รัฐฉานภาคเหนือครับ วันนี้นะครับทางกองทัพพม่านะครับก็มีแผนการนะครับที่จะเข้ามาสกัดกองทัพอารากันเอเอนะครับไม่อยากให้กองทัพอารากันเอนั้นส่งกองกำลังไปสมทบในพื้นที่รัฐฉานภาคเหนือได้นะครับท่านพม่า ได้ส่งกองกำลังนะครับเพื่อจะเข้ามาโจมตีและเข้ามาสกัดกองทัพอารากันเอเอ วันนี้นะครับทางกองทัพพม่านะครับได้พยายามขนเสบียงอาหารและกำลังพลนะครับเพื่อจะเข้ามาโจมตีกองทัพอารากันเอเอนะครับทางภาคตะวันตกของรัฐยะไข่ ทางกองทัพอารากันเอเอนะครับก็ได้รับรายงานจากสายข่าวนะครับไปจัดกองกำลังออกเป็นสองกลุ่มนะครับกลุ่มหนึ่งไปวางกับดักระเบิดเอาไว้นะครับอีกกลุ่มหนึ่งไปหลักซุ่มโจมตีท่านพม่านะครับทางเข้าเมืองรัฐยะไข่ ช่วงเช้าของวันนี้นะครับเมื่อเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับขบวนรถท่านพม่ามาด้วยกันสองคันนะครับกองทัพอารากันเอเอนะครับไล่เปิดฉากยิงถล่มขบวนรถท่านพม่า ขณะเดียวกันท่านพม่าก็ได้ยิงตอบโต้กองทัพอารากันเอเอเช่นกันนะครับทำให้มีการปะทะกันอย่างหนักทางเข้าเมืองรัฐยะไข่ กองทัพอารากันเอนะครับได้โจมตีเลยปืนกลนะครับ อาร์ พี จี นะครับปืนใหญ่อาวุธประจำกายอีกหลายชนิดได้โจมตีอย่างหนักทุกทิศทุกทาง ขณะเดียวกันท่านพม่าก็ได้ยิงตอบโต้กองทัพอารากันเอเอเช่นกันนะครับทำให้มีการปะทะกันอย่างหนักทางเข้าเมืองรัฐยะไข่ กองทัพอารากันเอเอนะครับกำลังพลเก้าสิบกว่านายนะครับเลยเข้ามาปิดล้อมโจมตีอย่างหนัก ท่านพม่าสู้ไม่ไหวนะครับมีกำลังพลน้อยกว่านะครับมีกำลังพลประมาณห้าสิบกว่านาย ในเวลาต่อมานะครับท่านพม่านะครับพยายามที่จะขับรถ ถอนกำลังออกจากพื้นที่นะครับแต่ก็ไปเหยียบกับดักระเบิดของกองทัพอารากันเอเอนะครับที่ได้วางกับดักระเบิดเอาไว้หลายที่ ส่งผลให้ขบวนรถท่านพม่านะครับได้รับความเสียหายทั้งหมดสองคันนะครับ ในเวลาต่อมานะครับหลังจากที่เสียงปืนสงบลงนะครับท่านพม่าไม่ได้ยิงตอบโต้กองทัพอารากันเอเอแต่อย่างใดนะครับทางกองทัพอารากันเอเอได้เข้ายึดพื้นที่นะครับได้พบขบวนรถท่านพม่านะครับได้รับความเสียหายสองคัน กองทัพอารากันเอนะครับได้พบศพท่านพม่านะครับได้เสียชีวิตยี่สิบกว่ารายนะครับท่านพม่าได้หนีเอาชีวิตรอดเป็นบางส่วนนะครับมีผู้ได้รับบาดเจ็บ สิบกว่ารายนะครับจะได้มีการปะทะกันประมาณสามสิบกว่านาทีนะครับทางเข้าเมืองรัฐยะไข่ วันนี้กองทัพอารากันเอนั้นปลอดภัยดีนะครับไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตแต่อย่างใดนะครับเนื่องจากเป็นกองกำลังเจ้าถิ่นชำนาญการสู้รบมากกว่านะครับเป็นพังที่หลักซุ่มโจมตีนะครับส่งผลให้ท่านพม่าได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตนับสิบราย ทางกองทัพอารากันเอนะครับยังสามารถยึดอาวุธปืนกระสุนปืนของท่านพม่านะครับเอาไว้ไล่เป็นจำนวนมากนะครับหลังจากที่สามารถยิงถล่มขบวนรถท่านพม่านะครับได้รับความเสียหายสองคันนะครับทางเข้าเมืองรัฐยะไข่ วันนี้นะครับทางกองทัพบาลากาเนก็ประสบความสำเร็จนะครับหลักซุ่มโจมตีขบวนรถท่านพม่านะครับส่งผลให้ท่านพม่านั้นไม่สามารถที่จะเสริมกองกำลังเข้ามาอย่างพื้นที่รัฐยะไข่ได้นะครับนี้ก็เป็นสถานการณ์ล่าสุดนะครับในพื้นที่รัฐยะไข่นะครับกองทัพพม่าและกองทัพอารากันเอเอนะครับก็ยังมีการปะทะกันอย่างต่อเนื่องแทบทุกวันครับ นะครับเรามาดูข่าวที่สามกันต่อนะครับมาดูสถานการณ์ในพื้นที่เมืองสวยโปเขตภูมิภาคนะครับวันนี้กองกำลัง pdf นะครับก็ได้ทดลองยิงอาวุธปืนใหม่นะครับเป็นอาวุธที่กองกำลัง pdf นั้นได้มีการผลิตขึ้นมาใช้เองนะครับวันนี้ได้บุกเข้าโจมตี ฐานทัพของทหารพม่านะครับที่ตั้งอยู่ในพื้นที่เมืองซอยโปเขตภูมิภาค กองกำลัง pdf นะครับได้บุกเข้าโจมตีฐานทัพของทหารพม่านะครับเมื่อช่วงเช้าของวันนี้เมื่อเวลา แปดนาฬิกา กองกำลัง pdf นะครับได้เข้ามาปิดล้อมโจมตีอย่างหนักนะครับโจมตีด้วยอาวุธใหม่นะครับ อาร์ พี จี นะครับอาวุธประจำกายอีกหลายชนิดนะครับปืนใหญ่นะครับได้ยิงถล่ม ฐานทัพของทหารพม่านะครับที่ตั้งอยู่ในพื้นที่เมืองซอยโป ฐานทัพของทหารพม่านะครับกำยาที่หนึ่งเจ็ดเก้านะครับที่ตั้งฐานทัพอยู่ในพื้นที่เมืองซอยโปนะครับได้ถูกกองกำลัง pdf ได้เข้ามาปิดล้อมโจมตีอย่างหนัก กองกำลัง pdf นะครับยังใช้โดรนเข้าโจมตีทางอากาศอีกทางหนึ่งนะครับได้เข้ามาปิดล้อมโจมตีอย่างหนักในพื้นที่ ในเวลาต่อมาท่านพม่าก็ได้ยิงตอบโต้กองกำลัง pdf เช่นกันนะครับท่านพม่าโจมตีด้วย อาร์ พี จี ปืนใหญ่นะครับอาวุธประจำกายของท่านพม่าอีกหลายชนิดนะครับทำให้มีการปะทะกันอย่างหนัก กองกำลัง pdf นะครับเลยเข้ามาปิดล้อมโจมตีอย่างหนักทุกทิศทุกทางนะครับโจมตีทางอากาศและทางภาคพื้นดิน ท่านพม่าสู้ไม่ไหวนะครับมีกำลังพลน้อยกว่านะครับกำลังพลยี่สิบกว่านาย หลังจากที่กองกำลัง pdf เลยเข้ามาปิดล้อมโจมตีอย่างหนักนะครับท่านพม่าสู้ไม่ไหวนะครับต้องหนีเอาชีวิตรอดออกจากฐานทัพไปนะครับในพื้นที่เมืองซอยโปเขตภูมิภาค หลังจากได้เสียงปืนสงบลงนะครับกองกำลัง pdf นะครับก็เลยเข้ายึดพื้นที่นะครับก็เลย ยึดฐานทัพของท่านพม่าเอาไว้ไล่อีกหนึ่งแห่งนะครับในพื้นที่เมืองซอยโปเขตภูมิภาค กองกำลัง pdf เลยพบศพท่านพม่าไล่เสียชีวิตหกรายนะครับได้รับบาดเจ็บสามรายนะครับและได้มีการปะทะกันประมาณสี่สิบกว่านาทีนะครับในพื้นที่เมืองซอยโปเขตภูมิภาค ทางฝั่งของกองกำลัง pdf นะครับมีผู้ได้รับบาดเจ็บสามรายนะครับไม่มีผู้เสียชีวิตแต่อย่างใดนะครับนี้ก็เป็น ปฏิบัติการของกองกำลัง pdf นะครับที่อยู่ในพื้นที่เมืองซอยโปเขตภูมิภาคนะครับวันนี้ก็ประสบความสำเร็จสามารถยึดฐานทัพของทัพพม่าเอาไว้ได้อีกหนึ่งแห่งนะครับกองกำลัง pdf ยังสามารถยึดกระสุนปืนอาวุธปืนของท่านพม่าเอาไว้ได้อีกหลายรายการหลายชนิดนะครับหลังจากที่ท่านพม่า ต้องหนีเอาชีวิตรอดออกจากฐานทัพไปนะครับวันนี้กองกำลัง pdf นะครับก็ถือว่าประสบความสำเร็จอีกวันหนึ่งนะครับเข้ายึดและตามไล่ล่าหาท่านพม่าอย่างต่อเนื่องนะครับในพื้นที่เมืองซอยโปเขตภูมิภาค